อืม
ม่วงแก้วขมิ้น
ม่วงแก้วขมิ้นโลละสิบบาท
มะม่วงแก้วขมิ้นโลละสิบบาท
อือหือ สุกไหมเอาที่ไม่สุกมาก
มะม่วงแก้วขมิ้นโลละสิบบาท มะม่วงแก้วขมิ้น
สุกไหมเนี่ย
โลละสิบบาท
ไม่ ถ้าลูกค้าทานสุกดูลูกนุ่มๆหน่อย
มะม่วงแก้วขมิ้น
เอาที่ไม่ค่อยสุกอะค่ะ
ไม่สุกมันเหลืองเฉยๆมันเป็นพันธุ์ของเขาแก้วขมิ้นเนื้อมันจะเหลือง
แก้วขมิ้นโลละสิบบาท
อือหือโลละสิบบาท
ๆจ้าโลสิบบาทยี่สิบโลละยี่สิบ
มะม่วงแก้วขมิ้น
โอ้โหโลละสิบบาท
สิบบาท
สี่สิบจ้ะ
มะม่วงแก้วขมิ้นโลละสิบบาท
น้ำดีมาก
มะม่วงแก้วขมิ้น
นี่จ้ะ
โลละสิบบาท
สี่ตอน
มะม่วง
โหมาจากสวนตรงไหนคะ
โลละสิบบาท
ยี่สิบสี่
สวนสุพรรณขอบคุณค่ะ
มะม่วงแก้ว
โห
โลละสิบ
ทุกคนเอ้ยอยู่ตลาดไทยอิฐหมกม่วงโลละสิบบาทแต่แม่สิเป็นลม ไปเลยจ้าทุกคน ย่างตลาดกันเลยจ้า มีสิ่งที่น่าประทับใจเนาะ ตอนที่พี่ว่ามาตลาดนะพี่น้อง ประทับใจมากๆเลย ปั่นจักรยานมาอยู่ดีๆเนาะแหละกะ เงินก็เฮียออกจากกระทงนะทุกคน ออกจากกระเป๋าแพรวาเนาะ แล้วก็ซิมีอันนั้นซองพอลูกเนาะ พ่อก็สิประมาณอายุห้าสิบนี่แหละ ลูกก็อายุประมาณเศร้ากว่าปีนะทุกคน ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะก็มีหลายคน รถหาติดอยู่แล้วเนาะ แต่เงินแพรวาเฮีย เฮียออกจากกระเป๋า เพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์แซงหน้าแพรวาเพิ่นก็บอกว่าน้องครับอ่ะ พี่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 เพิ่นว่า เงินพี่หรือเปล่าเนี่ยมัน มันร่วงออกครับเพิ่นว่า โอ้ยว่าเลยซึ้งใจมากๆนะทุกคน ถือเงินมา ถือเงินมาตลาดเนาะ เกือบบ่มีเงินซื้อของเนาะทุกคนเพราะว่าเพราะว่าบ่ได้รูดซิปเนาะแต่บัดนี้เงินมันผัดปิ้วปั่นจักรยานเนาะลมมันแห้งโพดนะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเนาะซึ้งในน้ำใจของคนไทยมากๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ คือเรื่องราวดีๆที่แพรว่าอยากสิเล่าเนาะว่าเป็นหยังถึงว่า หยังก็แล้วแต่เนาะ ถ้าเฮาคิดดีเฮาทำดีนะทุกคนเฮ็ดแต่สิ่งดีๆเวลาที่เฮาเจออุปสรรคอิหยังกะ มันก็สิมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาหาเฮาเนาะ เข้ามาในชีวิตนั่นเองนะ เนี่ยเพราะว่าแพรว่า ต้องมาตลาดเนาะทุกคน มาตลาด ซื้อผักให้เจ้านายเนาะ นี่เลย ย่าง ซื้อผัก มันละ เอาลูกหน่อยๆก็พอ เอาลูกเดียวก็พอแล้วแหละ เอาหลาย บวบ บวบอ่อน ยี่สิบบาท อันนี้จ้า อันนี้ด้วยค่ะ สี่สิบห้าจ้ะ ค่ะ อือหือ โอ้โห ผักบุ้ง คะน้า เบิดแล้วทุกคน ยังมีหลายบอนอยู่แต่ว่ายังรอบ่เบิด ขอไปรอบอนใหม่ก่อน เป็นตลาดใหญ่เนาะ ของหลายมายามมื้อแลงก็สิของหลายแบบนี้ล่ะลดแลกแจกแถม ย่างตลาด เบิ่งแม่แพรว่าได้เงิน อ่า แพรว่าเบิดไปร้อยหนึ่งแพรว่าได้ตั้งหลายอย่างอะ ได้มักม่วงได้ผักแล้วก็ได้อันนั้นอีกไป ร้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยคิดเบิ่ง เดี๋ยวสิไปกินนมจีนอีกกินข้าวปุ้นก่อน สามสิบบาทก็เต็มอิ่มเต็มมักข้าวปุ้นก็ได้สามสิบบาท ร้านเก่าเจ้าประจำ อ๋อลืมลืมว่ามีอ่าหน้าเพิ่น เพิ่นฝากซื้อส้มตำ ตำ ตำปูน้ำจืด สั่งส้มตำไว้เลยเนาะเดี๋ยวสิไปย่างต่อบัดนี้ ร้านนี้ขายดีขนาดเพราะว่าเพิ่นบ่แม่นตำปูปลาร้า เป็นตำแบบว่าบ่มีปูปลาร้าเลยร้านนี้เนาะ กะสิมีคนมาต่อคิวหลายเพราะว่าเป็นร้านเดียวแล้วก็เป็นรถที่แบบเป็นร้านที่ขายดีเลยแหละ มายามใดก็ต้องถาคิวบ่เคยว่าสิได้จักเทื่อต้องรอคิวนะทุกคนเนาะไม่มา
ผักก็เลยหมดเร็วปกติก็จะพอดีพอดีอะ
เนาะ แต่วันนี้ขาดตลาดเลยค่ะ วันนี้ผักขาดตลาดเลยไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยค่ะ หมดขาดตลาด พ่อค่ะผักกะเยค่ะ เบิดเลยพี่น้องเอ้ยร้านนี้ดิ ขอโทษนะคะ นะคะยังมีผักกะแยงไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีหรอคะค่ะ โอเคนะคะมาตั้งแต่หกโมงนี่ก็จะสองทุ่มแล้วยังไม่กลับเข้าห้องนะคะ ไม่รู้เดินอะไรมั่วซั่วไปหมดเลยแพรวา คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้นะคะสิวเต็มหน้าเลยนอนดึกถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องแพรวาด้วยนะคะแล้วเจอกันใน อี พี ต่อๆไปค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะที่ดูคลิปจนจบเลยสวัสดีค่ะ